สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยนะครับเนาะ พอครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าวต่าก็มาตัดปาล์มครับ เป็นวันที่ 4 นะครับผม มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเบิดนะครับ เบิดแล้วครับมื้อนี้ เบิดก็เบิดเฉพาะรอบนี้นะครับ รอบหน้าก็จะมาตัดอีก อีกประมาณสัก 7 วันหรือถึง 10 วันนะครับ ผมจะมาตัดทีหนึ่ง หรือสัปดาห์ละครั้งนะครับ หรือประมาณ 10 วันแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ผมก็จะมาเลาะเบิ่งก่อนว่าปาล์มนะ สุกคักบ่สุกคักจึงตัดนะครับ ทั้งหมดนี่ก็ ทั้งรถนี่ 40 กว่าทลายครับผม แต่ว่ามันทลายใหญ่นะครับ แถวนี้ โซนนี้มันจะทลายใหญ่ มันก็เลยได้ 40 ทลาย มันก็เลยรู้สึกว่าจะเต็มอยู่ ผมกะประมาณจัก 600 กิโลครับ เบิดนี่ประมาณ 600 กิโลนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ทลายใหญ่ครับ โซนนี้มันจะทลายใหญ่นะครับผม โซนนี้ทลายใหญ่ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขายที่โรงงานสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มนะครับ อยู่อำเภอบ้านม่วงเฮานี่เองนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม เพิ่นให้ราคาดีครับ กิโลละ 11 บาท 50 สตางค์นะครับ กะท่านใดที่อยากสิปลูกปาล์มนะครับ กะจั่งใดล่ะ ผมก็อยากแนะนำพันธุ์ศิลานะครับผม เพราะว่าผมได้ลองได้เฮ็ดมาแล้วนะครับ พื้นที่กับพื้นที่หินลูกรังทั้งเบิดนะครับผม พื้นที่หินลูกรังนะครับ พื้นที่ดินหินลูกรัง รู้สึกว่าจะทนแล้งนะครับผม นี่ส่ำนี้ 8 ปีครับผม แต่ว่าตัดทั้งหมดของผมนะ 300 ต้นนะครับ ผมตัดมา 4 วันแล้วครับ 4 วันนะครับ รอบเดียวนะครับ 4 วันนี่คือต่อหนึ่งรอบนะครับ ผมตัดอยู่ 4 วันครับ ก็ถ้าคิดสิปลูกปาล์มก็ต้องปลูกศิลาดครับ สำหรับพื้นที่แห้งแล้งนะครับ โคกหินลูกรังคือจั่งของบ่าวต่านะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีพื้นที่เป็น เอิ้นอย่างไร เป็นดอน เป็นที่ราบสูงนะครับ ที่มันแห้งแล้งก็ผมแนะนำให้ใช้ แนะนำพันธุ์ศิลาดนะครับ ผมลองมากับตัวแล้วครับ ได้ผลผลิตก็ดีนะครับผม แล้วก็เกษตรกรท่านใดที่มีพื้นที่ที่จะอยู่เป็นท่ามันจักหน่อยก็อาจจะเน้นไปสายพันธุ์ของมาเลก็ได้นะครับผม ว่าพวกนี้จะมักน้ำนะครับ ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับ ของปาล์มพันธุ์ตระกูลมาเลกับของศิลาดมาจากแอฟริกานี่ก็จะแตกต่างกันอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาเว้าสู่ฟังครับ มื้อนี้บ่าวต่าจะไป ขายปาล์มก่อนนะครับผม เดี๋ยวราคามันสิลงก่อนเนาะ <laughs> มันก็ 11 บาท 50 นะครับ ก็โอเคอยู่ครับ นี่ปาล์ม 8 ปีนะครับผม ก็ทะลายใหญ่นะครับ ตัวนี้นะมันจะเป็นสายพันธุ์มาเลครับ ที่ว่า 40 กว่าทะลายนะครับ ปนๆ กับศรีราชจักหน่อยครับ รอบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเว้าถึงข้อดีและข้อเสียนะครับ ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์มาเลกับของสายพันธุ์มาจากแอฟริกานะครับ ศรีราชนี่ สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้ครับ ของผมก็ปลูกบ่หลายครับ 13 ไร่นะครับ 13 ไร่ แต่บ่าวต้าจะปลูกชิดนิดนึงนะครับ อันนี้คือ 7 เมตร 50 นะครับผม ก็ถือว่าชิดอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลให้มัน ต้องเข้าใจในความเป็นปาล์มพร้อมครับ จั่งสิเฮ็ดตรงนี้ได้ ปกติก็ 9 คูณ 9 แหละครับ แต่ว่าผมพื้นที่น้อยนะครับ พื้นที่น้อยงบน้อยก็เลยต้องการที่จะยัดลงไปหลายๆ ในพื้นที่ครับ ก็เพราะว่าเป็นพันธุ์ศรีราชนี่มันก็ทางสั้นพร้อมนะครับ ผมก็เลยปลูกที่ 7 เมตร 50 นะครับ ก็ผลผลิตก็ได้หลายอยู่ครับ โอเคครับ พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้บ่าวต้าก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ